รหัสต่อไปค่ะคุณพี่เป็นงานเป้ไม่ปั๊มแบรนด์เช่นเดียวกันนะคะ รหัสของเขาคือ GE ค่ะ G เยอรมันนะคะ แล้วก็ E England เลย คุณพี่สำหรับตัวนี้เป็นงานหนังนิ่ม เนื้อของเขาจะออกงานหนังนิ่ม กัญญาบีบให้ดูนะคะ ลวดลายของหนังเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวกระเป๋าจะเป็นงานไซส์กลางนะคะ จะเป็นงานเป้ไซส์กลางนะ ฐานกระเป๋าค่ะจะอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ ฐาน 10 ความสูงค่ะอยู่ที่ 11 นิ้วครึ่ง ความหนาค่ะอยู่ที่ 4 นิ้วครึ่งค่ะสำหรับตัวนี้ มีหูหิ้ว สายเป้ สายเป้ของเขาจะเป็นหนังบวกผ้าทอไนลอนนะคะ ด้านบนเป็นหนังด้านล่างเป็นผ้าทอไนลอน ปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนค่ะคุณพี่ตัวเลื่อนของเขาและอะไรต่างๆ จะเป็นสีเงินรมดำอุ้ยสามทรงอะตัวนี้นี่ใส่เข้าไหล่สวยด้วยรุ่นนี้ ใส่เข้าไหล่เป็นดิ้นสีเงินนะคะ เป็นดิ้นสีเงินเงา ไม่ใช่สีครีม ไม่ใช่สีขาว เป็น สีเงินวิบวิบ กันยานี่ดูสะท้อนแสงนะ เป็นสีเงินแบบวิบวิบนะคะ พื้นของเขาเป็นสีดำเนาะนะคะ เป็นงานปักดิ้นเงิน คุณพี่กระเป๋าด้านหน้าค่ะ อันนี้สามารถใส่แบบแป้งพับลิปมันลิปกลอสได้กระดาษซับหน้ามันยาอมยาดมยาหม่องค่ะ คุณพี่ช่องซิปด้านหน้า ตามด้วยช่องซิปที่ 2 กัญญาเข้าใจว่าเขาทำมาให้ใส่แท็บเล็ตได้ กัญญาจะให้ดูภาพตัดขวาง ภาพตัดขวางค่ะ ตรงนี้มันจะเป็น2ซิปคุณพี่2ซิป แต่พอล้วงเข้าไปข้างในอ่ะช่องด้านหน้าจะเป็นลักษณะที่บางๆนิดนึงบางๆ ความหนาของเขาอยู่ที่สักประมาณ2เซนติเมตรเอาไว้ใส่ของที่เป็นแบบลักษณะบางๆ ใส่โทรศัพท์มือถือได้หรือว่าใส่ iPad ก็ได้ ด้านในมันจะมีช่อง pocket ให้นะคะ ถ้าคุณพี่จะเสียบโทรศัพท์มือถือเสียบที่ช่อง pocket นี้ก็ได้ แล้วก็ใส่ iPad 1 อันเนาะ ตามด้วยช่องใช้งานหลักจะอยู่ที่ซิปที่ 2 คุณพี่เปิดไปในช่องซิปที่ 2 ตัวนี้ กระบอกน้ำ ใครจะใส่กระบอกน้ำเยติใส่24 ออนวางได้นะคะ ความหนาของด้านในตรงนี้มันจะอยู่ที่สักประมาณแบบ 3 นิ้วได้เลย 3 นิ้วนิดๆนะคะ แล้วก็ยังมีถุงซิป และมีซิปด้านหลังอีก ช่องใช้งานเพียบแน่นอนสำหรับตัวนี้ เป้3ทรง ตามด้วยด้านข้าง คุณพี่เป็นงานซิปคู่ทั้งหมดเลยเนี่ย ซิป two way ทั้งหมดเลย ด้านข้างค่ะ ช่องล้วง สาย cross ของเขาไม่ใช่สาย cross จะเป็นงานสาย สะพายเข้าบ่า ลายสวยมากสำหรับตัวนี้นะคะ รหัสที่กัญญาขึ้นอยู่ตอนนี้คือ GE 3 สีพร้อมส่งค่ะคุณพี่รหัส GE งานเป้นะคะ งานเป้ โอ้สะพายเข้าไหล่ก็น่ารัก GE นะคะสำหรับใบที่กัญญาคุณกัญญาสื่ออยู่นะคะคือ GE เดี๋ยวนะอยากพูดหลายอย่างพร้อมกันนะคะลิ้นพันกัน GE 28 คือสีกรม สีที่ 1 ค่ะ GE กรมนะคะ สีที่ 2 ค่ะคือ GE ฟ้ากัญญาเทียบฟ้ากับกรมให้ดูข้างๆกันเนาะสีฟ้าจะออกฟ้าน้ำทะเลค่ะ สีกรมจะเป็นกรมแบบกลมออกกรมน้ำเงินนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีเทาเทาจะเป็นเทากลางคือไม่ใช่อ่อนแล้วก็ไม่ได้มืด